หลายๆคนเนี่ยค่ะต้องถามคุณแนทด้วยนิดนึงว่าหลายๆคนที่ทำธุรกิจเองยิ่งโดยเฉพาะในห้างที่เป็นค่าเช่าพื้นที่เนี่ยค่ะก็สูงกว่าปกติอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ถ้าการที่จะกลับไปทำธุรกิจแล้วอาจจะไม่ได้รายได้เท่ากับปกติเหมือนอย่างเดิม ตรงนี้เราจะมีความ concern หรือว่ากังวลด้วยไหมคะกับรายได้ที่หายไปกว่าครึ่งเนี่ยค่ะเพราะว่ามีการปรับลดเว้นระยะห่างอะค่ะ
แน่นอนค่ะเอ่อถ้ากลับไปเนี่ย fixed cost ก็จะกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมคะรายได้ก็จะหายไปอาจจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเรามีการเว้นระยะห่างเอ่อ concern ค่ะ อันนี้ concern มาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคิดว่าเราควรที่จะทำตามนโยบายภาครัฐ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าเพื่อเพื่อให้พนักงานเราปลอดภัย แล้วก็ผู้บริโภคเราปลอดภัยมากกว่านะบอกกับทีมเลยว่าเปิดมาเนี่ยคงไม่ได้ตัวเลขอย่างอย่างตอนที่ช่วงมกราหรือกุมภาอยู่แล้วแน่นอนนะคะ แต่เราอย่าเราอย่าคิดถึงแค่ตัวเลขว่าเฮ้ยต้องทำเงินออกมาให้ได้นะ ต้องเหมือน revenue อ่ะต้องต้องเพิ่มเพิ่มเพิ่มทุกวันนะบอกว่าไม่ความปลอดภัยต้องมาก่อน ฉะนั้นเสี่ยงไหมกลัวไหมก็ก็นิดนึงค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องเอา safety ไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อย่างอย่างช่วงไตรมาสหนึ่งเนี่ยค่ะโควิดเป็นเข้ามาในช่วงแบบช่วงกุมภาอาจจะเป็นช่วงเดือนสองแต่ถ้าเป็นไตรมาสสองที่เราจะเห็นได้ชัดว่าโควิดนี่มันกระทบกับธุรกิจเราจริงๆถ้าเทียบกับไตรมาสเดียวกันของปีที่แล้วมันแตกต่างกันมากน้อยยังไงแค่ไหนยังไงบ้างคะคุณแนท
ค่ะ ไตรมาสนี้กับไตรมาสเอ่อไตรมาสสองปีนี้กับไตรมาสสองปีที่แล้วเหรอคะ
ค่ะ
โอ้แตกต่างกันเยอะมากเลยค่ะ <laughs> แตกต่างกันเยอะมากๆเลย ถ้าแบบลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะว่านี่ conservative แล้วอะค่ะ มีสิทธิ์มากกว่านั้นด้วยซ้ำ
อืม
เอ่อนะคิดว่า behavior ของคนเราอะค่ะเปลี่ยนไปแล้วหนึ่งเอ่อ tourism หายไปนะคะ เพราะว่าหลายๆประเทศเนี่ยยังเข้มงวดกับการบินบินไปบินมาอยู่ประเทศไทยก็ก็เช่นกันนะคะ
อืม
tourism หายไปคนไทยเอง behavior ก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ หลังจากแค่หนึ่งเดือนที่ผ่านมาคนทานข้าวที่บ้านมากขึ้นนะคะ ทุกคนใช้แอปพลิเคชัน delivery เป็นกันหมดแล้ว ฉะนั้นนะคิดว่าโอกาสที่คนจะรีบกลับมาทานข้าวข้างนอกเนี่ยจะไม่เร็วขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าหนึ่งไวรัสเนี่ยยังไม่ได้หายไปจนกว่าเราจะหาวัคซีนเจอนะคะ ซึ่งวัคซีนอันเนี้ยก็ต้องมีการทดลองกับลองกับมนุษย์ก่อนนะคะ ซึ่งนะคิดว่าใช้เวลาอย่างน้อยๆก็อาจจะประมาณสิบแปดเดือนอย่างเงี้ยค่ะสิบ สิบห้าถึงสิบแปดเดือน ซึ่งอีกนะประมาณปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉะนั้นปีนี้เนี่ยนะเตรียมใจแล้วก็เตรียม เตรียมใจ เตรียมใจกับตัวเลขแล้ว
อืม
แต่เราก็ต้อง stay positive อะค่ะนะคิดว่า ในในฐานะของ leader นะคะเอ่อเราไม่สามารถที่จะนั่งกังวลใจหรือว่าเครียดตึงเครียดกับสถานการณ์นี้เอ่อเราก็ต้องช่วยช่วยพนักงานเราเองหรือว่าช่วยลูกค้าในการทำให้เขามี
อืม
security อะค่ะว่า หนึ่งเอ่ออาหารเราเนี่ยปลอดภัยนะคะเราทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็อำนวยความสะดวกทุกอย่างเนี่ยให้กับลูกค้าเราให้ได้มากที่สุดอะค่ะ
ค่ะ อย่างอย่างพอพอวกกลับไปพูดถึงในเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบหลักๆแน่ๆและอย่างที่เห็นได้ชัดกันอยู่ ถ้ามาดูในเรื่องของกลุ่มลูกค้าของโคคาแล้วก็รวมไปถึง Mango Tree เองเนี่ยค่ะกลุ่ม
ค่ะ
ลูกค้าของเราส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวมากกว่าด้วยหรือเปล่าคะ
เอ่อสำหรับ Mango Tree ใช่ค่ะ Mango Tree เนี่ยประมาณเอ่อประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเอ่อนักท่องเที่ยวนะคะเอ่ออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเอ่อ expat ที่อยู่ที่นี่อยู่แล้ว เช่นคนญี่ปุ่นที่ทำงานที่เมืองไทย หรือว่าคนจีนเองและเอ่อฝรั่งเองค่ะเอ่อกลุ่มนี้เนี่ยจริงๆนะนักก็ได้เริ่มเห็นการลดของ tourism ปีที่แล้วนะคะ ก็พยายามปรับจูนเมนูปรับจูนกับทีมอะค่ะว่า เราเราต้องเราต้องปรับปรับเอ่อ game plan ของเรานิดนึงแล้วนะเอ่อเราต้อง cater ให้สำหรับชาวไทยมากขึ้นนะคะเอ่อสำหรับโคคาเองเนี่ยโคคาถือว่าเป็น local brand มากกว่า Mango Tree นะคะโคคา ลูกค้าหลักก็คือคนไทย แล้วก็มีชาวญี่ปุ่นนะคะหรือ expat เนี่ยค่ะที่ที่อยู่เมืองไทยอยู่แล้วนะคิดว่าถ้าการเปิดร้านอีกทีหนึ่งเนี่ยโคคาน่าจะน่าจะโอเคอยู่ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้ว ตรงนี้ค่ะในฐานะที่ธุรกิจของเราเนี่ยมีทั้งในประเทศไทยแล้วก็ถึงต่างประเทศด้วยแล้วก็หลักๆเองก็เห็นว่าเป็นญี่ปุ่นตรงนี้เรามีการนำเรื่องของการเอ่อไฮจีนิกที่ดูแลสุขอนามัยในต่างประเทศที่จะต้องมาปรับใช้ระหว่างของไทยเองกับของต่างประเทศอะไรยังไงด้วยไหมคะ
ค่ะ นาคิดว่าเรื่อง hygiene เนี่ยค่ะทุกประเทศอ่ะจะค่อนข้างคล้ายกัน เพราะว่ามันมีอยู่ หลักๆก็จะมีน้ำยาฆ่าเชื้อที่ที่ทุกร้านอาหารต้องเคร่งครัดนะคะ พนักงานต้องใส่ face shield หรือ mask และ mask นะคะ วัดอุณหภูมิของลูกค้าทุกท่านนั่งห่างกัน social distancing พวกเนี้ยค่อนข้าง standard นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเราได้พูดคุยกับ partner เราที่ฮ่องกงหรือจีนเนี่ยหรือญี่ปุ่นเองก็ตามอะค่ะมาสักพักแล้วนะคะก็ ก็ต้อง ก็ต้องเคร่งครัดกับตรงนี้ค่ะ บวกกับ มาตรการ ไอ เอส โอ ที่เราทำมาตลอดอะค่ะมาตรฐาน ไอ เอส โอ นะคะอันนี้ก็ต้องเคร่งครัดด้วยค่ะ
ค่ะหลังจากนี้เรามองว่าธุรกิจของเราจะเป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าดูแล้วเนี่ยน่าจะกลับมาฟื้นตัวปีหน้าเรามองช่วงปลายปีนี้ยังไงแล้วต่อเนื่องไปถึงปีหน้ายังไงบ้างอะคะคุณแนท
เอ่อปีนี้น่าจะน่าจะยัง slow อยู่นะคะจนถึงสิ้นปีเลยนะคะด้วยด้วยเหตุผลที่ว่าหนึ่ง Tourism เอ่อถ้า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 มองให้แง่ของ แง่บวกหน่อยก็อาจจะเป็น quarter สี่ที่เริ่มกลับมานะคะเอ่อสองก็คือ เอ่อคนไทยที่มี behavior ที่เปลี่ยนไปแล้วนะคะในในการทานอาหารนะคะเอ่อหลายๆคนอาจจะอยู่ที่บ้านเรารู้สึกว่าเออปลอดภัยมากกว่าอบอุ่นใจมากกว่าอาหารมาที่บ้านสะดวกสบายนะคะหรือว่าคิดถึงการอยู่เป็นครอบครัวที่เฮ้ยเราลืมไปหรือเปล่าว่าอยู่กับพ่อแม่เนี่ยมันมันมีความรู้สึก อบอุ่นนะหรือว่าอยู่กับลูกเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเอ่อ behavior ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปฉะนั้นเนี่ยในการ dine in ที่ร้านอาหารเนี่ยอาจจะอาจจะ slow down นิดนึงนะคะ แต่ทางร้านเราเนี่ยเราก็เตรียมมาตรการห้อง วี ไอ พี room ห้อง วี ไอ พี อะค่ะที่จะรองรับ ให้ดึงให้คนรู้สึกปลอดภัยว่าถ้ามาทานที่โคคาเนี่ย เราคุณจะมีพื้นที่ส่วนตัวนะคะทุกอย่างมีมาตรการการทำความสะอาด เคร่งอย่างเคร่งครัดอะค่ะค่ะ
ห้อง วี ไอพี
นั่นคือ
นี่คือเรามีอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปกติทุกทุกร้านของเราก็จะมีห้อง วี ไอ พี อะค่ะใช่
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็นาคิดว่าคน คน คนเราเองเนี่ย new normal ก็คือ การเลือกกิน <laughs> เลือกกิน อาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการนะคะนาคิดว่าณวันนี้เนี่ยอะไรที่เราเรียนรู้ได้ก็คือ มีสุขภาพที่ดี good health เนี่ยคือ new luxury
อืม
ฉะนั้นเมนูของโคคาเราเราก็จะมี create เมนูโคคา feel good ขึ้นมานะคะคือปกติเราเน้นพวกวัตถุดิบอยู่แล้วนะคะพวกผักเนี่ยเป็นผักออร์แกนิกเรามีฟาร์มของเราเองนะคะเป็นผักปลอดสารหรือพวกโปรตีนเนื้อต่างๆเนี่ยค่ะเราก็เลือกคัดสรรที่เป็นเนื้อปลอดฮอร์โมนมาตลอดแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เมนูใหม่ของเราโคคา feel good อะค่ะเราก็จะเน้นย้ำให้มากขึ้นเรื่องโภชนาการ เอ่อเป็นอาหารที่เหมาะสำหรับคนชอบออกกำลังกายจะมีมากกว่าสุกี้นะมากกว่าข้าวเราจะมีพวกสลัดมี อาหารต่างๆที่น่าตื่นเต้นเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ อย่างธุรกิจที่อยู่มานานกว่า หกสิบ ปี แล้วก็น่าจะผ่านวิกฤตมาจากหลายๆช่วง เรามองวิกฤตที่ผ่านมาเป็นยังไงกับวิกฤตที่เกิดขึ้นณปัจจุบันของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เป็นยังไงบ้างคะ
<laughs> อันนี้คือคำถามแรกเลยเพราะว่าน้ำมี น้ำมี พนักงานที่อยู่กับเราเนี่ยมาเป็นเวลานานมากยี่สิบปีก็มีสามสิบปีก็มี ผู้บริหารของเราเองก็ ก็อยู่กับโคคามานานมากตัวคุณพ่อนะเองก็ก็ทำโคคามาสามสิบกว่าปี ทุกคนพูดเสียงเดียวกันหมดเลยว่าไม่เคยเจออะไรอย่างนี้ ก็เลย เอ่อ ที่ผ่านมาเนี่ยวิกฤตต่างๆเนี่ยถือว่าโอเครับมือได้ อ่า อย่างถ้า ถ้า ถ้าตอนแรกนะขอดูตัวเลขของ SARS อะ ช่วงที่มี SARS ว่า เอ้ย ตัวเลขของบริษัทเป็นยังไงบ้างหรอ เอ่อ พอมาดูปุ๊บ ก็ไม่ ไม่ค่อย เอฟเฟกต์ มากนะคะ คือ เอฟเฟกต์ นิดนึง แล้วก็พอ เอิ่ม SARS หายไปเนี่ย ตัวเลขก็ bounce back เลย คือคือโอเคมากอะค่ะ
อืม
แต่พอมาเรียนรู้เรื่องโควิดเนี่ยนะ คิดว่ามัน มัน มันหนักมากค่ะ หนักพอสมควร ใช่ แต่ก็นะก็คิดว่ามันเป็นในเชิง positive อะนะคะ นะไม่ได้คิดว่าเรื่องโควิดเนี่ยเป็น เป็นเรื่องที่ เอ่อ แย่ซะทุกเรื่องนะคะ ส่วนตัวนัทก็ เอิ่ม ได้มองเห็นอะไรหลายๆอย่าง แล้วก็ได้มีการปรับแผน เอิ่ม ในบริษัทเองด้วยนะคะ
ค่ะบทเรียนที่เราได้จากวิกฤตโควิดในครั้งนี้แล้วก็น่าจะเป็นแผนที่ทำให้เราเนี่ยเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตยังไงบ้างอะคะ
เอ่อ โควิดทำให้รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ข้ามคืน <laughs> ใครที่บอกว่า โอ๊ย เปลี่ยนบริษัทที่อยู่มานานเปลี่ยนแปลงยากนะ ด้วย generation gap นู่นนี่นั่น เอ่อ หลังจากครั้งนี้นะบอกว่า เอ้ย ไม่ใช่เลย ถ้าจะเปลี่ยนนะทุกคนเปลี่ยนได้มันอยู่ที่ mindset
อืม
ใช่ เพราะว่า เอ่อ ได้เห็น เห็นจริงกับตัวเรา ทำให้เรารู้ว่าจริงๆเนี่ยมนุษย์เราอะ adapt ได้กับทุกสถานการณ์จริงๆ
อืม
อันเนี้ยเป็นค่ะ
ค่ะอันนี้แอบถามคุณแนทนิดหนึ่งคุณแนทเข้ามาดูแลบริหารนี่กี่ปีแล้วอะคะ
สี่ปีแล้วค่ะ
สี่ปีแล้วก็มาเจอวิกฤต
ก็มาเจอนี้ <laughs> ก็มันดีค่ะ มันดี
ก็ทำให้ให้น่าจะทำให้เราสตรองแล้วก็ธุรกิจสตรองมากยิ่งขึ้นด้วยหลังจากนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ นะ นะมองเห็นอย่างนั้นเหมือนกัน แล้วก็ เอิ่ม อย่างทำให้เรา เพราะปกติเนี่ยนะจะยุ่งกับด้าน operation ค่อนข้างมากนะคะ ช่วงที่ร้านยุ่งๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอร้านไม่ได้ยุ่งเท่า เท่าแต่ก่อน เราก็จะมายุ่งอย่างอื่นแทน เราก็จะมายุ่งใน ในด้าน เอิ่ม ดู procedure ต่างๆ มา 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 refresh กันอีกทีหนึ่งนะคะ เอิ่ม อย่าง สองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะ ก็ได้มีการจัดเก็บยูนิฟอร์มเก่าๆ เอ่อ ที่ ที่ยังไม่ได้มีการใช้งานอะนะคะ เป็นยูนิฟอร์มเก่าที่มีอยู่จำนวนเยอะมาก แล้วเผอิญมันก็มาตรงกับช่วง เอิ่ม ที่เชียงใหม่มีไฟป่าค่ะ เราก็เลยถือโอกาสเนี้ยบริจาคเสื้อแขนยาว
ค่ะ
เอิ่ม แล้วก็กางเกงขายาวเนี่ยกว่าพันชุดขึ้นไปที่เชียงใหม่เพื่อช่วยอาสาสมัคร เอิ่ม ให้เขาได้มี protection เอิ่ม ใส่เสื้อผ้า protection อันนี้นะก็เลยรู้สึกว่า เออ เราก็ได้ทำ ซี เอส อาร์ ในแง่ของช่วยเหลือประเทศเหมือนกันนะคะ เอิ่ม ก็ได้จัดระบบ เอิ่ม หลังบ้านอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็ได้เห็นเยอะ แล้วก็เห็นเลยว่า เออ speed เนี่ยคือเรื่องสำคัญนะ อ่าฮะ ใน ในการ ในการทำ ทำให้ทันนะคะ อ่า ยิ่งบริษัทที่อยู่มานานก็ต้องยิ่ง active เรื่องนี้ให้มากขึ้น
อืม
ใช่ เอ่อ โควิดก็ทำให้เราเห็นว่ามนุษย์เราเองเนี่ยโห creativity นี่เกินร้อยมากเลย นะได้เห็นแบบ TikTok หรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยทำให้ความคิดในเชิง Marketing ของเราเนี่ยแบบโอ้โหกระจายบอกว่าจริงๆ Marketing เนี่ยมากกว่าที่เราคิดเยอะนะเราทำอะไรก็ได้เราทำอะไรแปลกปลอมอะไรอะไรก็ได้เลยอ่ะตลกดีค่ะ
ค่ะ อนาคตอาจจะได้เห็นคุณแนทไปเต้นใน TikTok แล้วก็แบบว่ามีโปรโมชั่นต่างๆ
Maybe ค่ะ <laughs> กำลังคิดอยู่เหมือนกันว่าเออทำไมเพื่อนเราทำได้เราทำไม่ได้เราต้องทำให้ได้
ช่วงนี้เซเลบทุกคนจากที่ไม่เคยเล่น TikTok ก็ไปทาง TikTok กันหมดเลยนะ อะไรที่ไม่เคยทำไม่เต้นก็จัดเต็มกันอยู่ในนั้นเลย
ค่ะ แก้เครียดค่ะนะว่าดีค่ะ <laughs> ค่ะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณแนทมากๆเลยนะคะที่มาพูดคุย
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็ให้ข้อมูลความรู้กับเรามากๆในเรื่องของการบริหารธุรกิจของโคคา สุกี้นะคะ แล้วก็รวมไปถึง
ค่ะ
Mango Tree ด้วยที่อยู่มานานกว่า หกสิบ ปี หกสิบสาม ปีใช่ไหมคะปีนี้
ปีนี้ หกสิบสาม ค่ะใช่ค่ะ
หกสิบสาม ปีค่ะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดี
ค่ะ ขอบคุณคุณทอยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
อืม เดี๋ยวให้เขาตัดรายการนิดนึงนะคะ ขอ